ยาวยาว แรปอิดนาวกูไม่ไปกูแรปอยู่บ้านมันกว่าเยอะ ป๋าเดชเองพันแรกซิตี้ เย้ หน้ากูเนียนไส้พอกูใช้โอเลไงหน้าอย่างมึงอ่ะกูไม่เอาไม่โอเคเว้ยเกิดมาเฮียได้ไงกูอยากจะถามมึงสักคำหม้อทำคลอดมึงเนี่ยหม้อมาหรือหม้อลำสำเนียงกูสอบภาษากิริยามึงสอดสถุนเว้ยอย่าหวังจะได้เป็นเมียมึงเป็นได้เพียงลูกสมุนเกลียดกูเลิกโกรธกูเลิกไปขอหลวงพ่อบวชตายไปเลยก็ได้เดี๋ยวกูให้หลวงพ่อสวดผู้หญิงปากดีแค่มีนมทำเป็นชอบอวดอย่างมึงหาผัวไม่ได้กูแนะนำไปล้อขวด ใครก็ตามที่ทำน้ำตาประเดชเล็ดกูจะด่าแม่งให้ตบให้ตายไอ้เย่แคทเย็ดเคไม่ต้องสลงคาแรงคำธรรมดาก็พอราคากูแพงพิษกูแรงกว่าลิตรคาบลามที่พ้นเป็นคำสาปเห็นกูอยู่พันเพลกมึงอย่าประมาท ถ้าหากว่ามึงยังคงฉลาด ก็เพราะกูมาเนอร์มาฟักเกอร์ และกูมีสองทางให้มึงเลือก มึงจะวิ่งหรือมึงจะว่ายนะกูให้มึงเลือก พอละ ปูนปูน แล้วไปทั่ว แล้วไปทั่ว